สวัสดีค่ะ ศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ต้องขออนุญาตต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสู่การเป็นวิทยากรกระบวนการค่ะ การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสู่การเป็นวิทยากรกระบวนการในครั้งนี้นะคะ ศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มุ่งเน้นในเรื่องของกิจกรรมค่านิยม 12 ประการเป็นหลักค่ะ เพราะเราให้ความสำคัญในเรื่องของการปลูกฝังเยาวชน ให้มีความรู้ความสามารถ และสามารถนำหลักแนวคิดในเรื่องของค่านิยม 12 ประการนั้น มาเป็นกรอบในการปฏิบัติตนค่ะ ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อสร้างสรรค์ประเทศไทยให้เข้มแข็ง โดยต้องสร้างคนในชาติให้มีค่านิยม 12 ประการ กระทรวงศึกษาธิการได้เร่งนำนโยบายดังกล่าว บรรจุลงในเป้าหมายของแผนปฏิรูปการศึกษา โดยได้ปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอน วิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง ให้มีเนื้อหา และกระบวนการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับค่านิยมหลัก 12 ประการ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้หน้าที่ของคนไทย มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม มีความภาคภูมิใจในชาติ ความเป็นคนไทย โดยเน้นย้ำให้หน่วยงานภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ ทุกระดับทุกสังกัด จัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม ทั้งในด้านวิชาการ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างเร่งด่วน
ก็คือค่านิยม12ประการเนี่ยครับมันเป็น ผมเปรียบเสมือนว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับคนคนนั้น เป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อมีคุณค่ากับคนคนนั้นแล้วเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีคุณค่ากับสังคมเป็นอย่างยิ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเคยได้ทรงมีพระบรมราโชวาทไว้ในเรื่องของ เสาเข็มนะครับ ในการที่จะปลูกสร้างบ้านเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญกับ เสาเข็มเนี่ยเป็นอันดับแรกนะครับ ค่านิยมก็เช่นเดียวกันครับ คุณค่าของคนคนนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถสร้างได้อย่างเข้มแข็งแล้วเนี่ย เราก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยสามารถเติบโตได้ ในอนาคตนะอย่างมั่นคงและแข็งแรง เท่าๆกับค่านิยมที่เราปลูกฝังเข้าไปในตัวของเขานั้นเราควรจะตระหนักถึงว่า ค่านิยมเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเสาเข็มสำหรับคนคนนั้นด้วยนะครับงั้นวิทยากรกระบวนการที่จะไปสร้าง ค่านิยมให้เกิดขึ้นในคนบุคคลต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องตระหนักอย่างแรกว่า ค่านิยมตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ติดตัวเขา และเป็นเสาเข็มที่ทรงคุณค่าที่ทำให้เขาจะเดินก้าวหน้าต่อไปอย่างยิ่งในอนาคตทั้งในระดับบุคคลและในระดับสังคมด้วยครับ
วันนี้เป็นผู้ตามก็ต้องเป็นผู้ตามใช่ไหมคะคลาสนี้เป็นเรื่องของการอบรมวิทยากรกระบวนการ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าห้องเรียนในห้องนี้แล้ว ยังไม่ต้อง ต้อนรับทีมวิทยากรค่ะ
การขับเคลื่อนให้นักเรียนสามารถปฏิบัติ และเข้าใจถึงค่านิยม 12 ประการได้นั้น ต้องอาศัยการถ่ายทอดความรู้ ผ่านกระบวนการที่สอดคล้องกับบริบท และวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ อาทิ จังหวัดชายแดนภาคใต้ การจะสอนให้นักเรียนรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ต้องนำทั้งหลักการ เหตุผล และหลักปฏิบัติที่ไม่ขัดต่อหลักสังคม ประเพณี วัฒนธรรม และศาสนา มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเฉพาะ
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
หนึ่งรักชาติและศาสน์กษัตริย์สองซื่อสัตย์มีอุดมการณ์สามรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สี่ใฝ่หาความรู้มันศึกษาไม่เกียจไม่คร้านตั้งใจเพียรเขียนอ่านให้ดี
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
ห้ารักษาวัฒนธรรมหกศีลธรรมต้องมีในใจ เป็นผู้ให้ด้วยใจแบ่งปัน
7เรียนรู้ประชาธิปไตย8ต้องมีวินัยรวมกันต้องยึดมั่นกฎหมายบ้านเมือง
ดังนั้นหน่วยงานหรือผู้รับผิดชอบงานจำเป็นต้องมีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดและจัดกิจกรรมได้เป็นอย่างดี ศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในฐานะหน่วยขับเคลื่อนงานตามนโยบายหลักและนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งรับผิดชอบงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงเล็งเห็นความสำคัญของการนำนโยบายค่านิยม 12 ประการสู่การปฏิบัติอย่างเร่งด่วนและทันต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในปีการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาบุคลากรในพื้นที่ให้สามารถจัดกิจกรรมกระบวนการและจัดการเรียนการสอนที่สามารถนำค่านิยมหลัก 12 ประการไปใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมและไม่ขัดต่อหลักศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น
สวัสดีนักศึกษา
รอดอเด็กไทยผมเกรียน ไปเรียนก็กอดรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร รอดอเด็กดีทุกคน รอดออดทนถึงใจ พึ่งพาดอาจองไม่หวั่นไหว เรื่องไทยมีภัยเรารบ เพราะครูฝึก เยี่ยมและโหด หัวใจเราจนเกือบไม่ครบ เที่ยวเราฝึก แทบสลบ จบหลักสูตรก็เลยดูพอ เราจะยอมกันแต่เรื่องรัก เรื่องความรักรอดอคงมักจะครอง เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธีกล่อมจีบสาวๆยังไม่แพ้ ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอทั้งเช้าถึงเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง
มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหนแบตเสื่อมไว้ช้าเท่าไรมันก็ไม่เข้าคิดถึงเธอพอไม่ได้เจอก็เหงาแต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ โทรคนดีเชื่อใจพี่ได้ไหมจ๊ะถึงหลับตาใจพี่ก็มีแต่เธออย่างวันนี้ไม่มีตังยังโชว์เบอร์ไม่รักเธอแล้วจะให้ไปรักใคร อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน มือถือปิ่นอย่าคิดว่าพี่ไม่รักจะยึกยั้งไปไหนและแม่ควรยืนอ่านหนังสือเล่นนักก็เลยพักฟื้นคนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน
บอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ห่าง แค่ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่างที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึกลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าดีดีที่เคยไม่มีมาแต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร
อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่ฝันยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ทำอย่าปล่อยมันไปวันวันวันทั้งวันลอยลอย เมื่อไรที่คิด เมื่อไรที่ฝันมันต้องได้ลองมันต้องได้ทำก็ออกไปลองลองดูทำให้มันจริงจัง
ง ฝันให้ไกลต้องไปให้ถึง ก็มั่นใจไม่เคยหยุด มั่นใจต้องลองทำต่อยมันต้องลองผิดต้องลองถูกต้องลองใหม่จะลองออกไปตามฝัน ก็ออกไปทำให้ดูหน่อย ก็ออกไปทำให้จริงจัง อยากจะทำต้องมั่นใจไม่เคยหยุดไม่เคยเหนื่อยจะลองออกไปตามฝัน อย่ามัวแต่ฟุ้งอย่ามัวแต่ไฟ อย่าเอาแต่นอนละเมอมัวแต่คุยทั้งวันถ้าอยากให้มันเป็นจริงทำต้องลงมือทำ เอาสักอย่างพยายามจะรอถึงคราวที่รอ ฝันให้ไกลและไปให้ถึง ต้องมั่นใจไม่เคยหยุด จะมั่นใจต้องลองทำ ปล่อยมันต้องลองผิดต้องลองถูกต้องลองใหม่จะลองออกไปตามฝัน ก็ออกไปทำให้ดูหน่อย ก็ออกไปทำให้จริงจัง อยากจะทำต้องมั่นใจไม่เคยหยุดไม่เคยเหนื่อยจะลองออกไปตามฝัน
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่เรา
ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ
แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป
เธอเข้าใจให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอได้รักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ
เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงาเข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา
ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล
ใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงาเข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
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 โครงการวิทยากรเครือข่ายกิจกรรมค่านิยม 12 ประการ จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงเกิดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาหลักสูตรวิทยากรเครือข่ายกิจกรรมค่านิยม 12 ประการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพัฒนาวิทยากรเครือข่ายระดับหน่วยงานให้สามารถนำลงไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายและขยายผลการพัฒนาวิทยากรเครือข่ายระดับโรงเรียนให้สามารถจัดกิจกรรมค่านิยมไทย 12 ประการให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความพร้อมขึ้นพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีทีมงานที่ดีนะครับ แล้วก็เชื่อว่าแต่ละจังหวัดก็จะ พร้อมที่จะเป็นวิทยากรกระบวนการต่อไปครับ
พร้อมมากค่ะ รู้สึกว่าการจัดการมาค่ายกระบวนการนี้ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง แล้วก็พร้อมที่จะไปจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนค่ะ
พร้อมมากเลยครับ พร้อมตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาโครงการนี้แล้วครับ แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆที่น่ารักนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะเอาสิ่งที่ได้นะครับ ไป ทำกับนักศึกษานะครับ ไปสอนนักศึกษาแล้วก็ไป ให้ทุกคนได้เรียนรู้พร้อมกันครับ
พร้อมแล้วครับก็ผมเคยฝึกแต่ แบบโหดๆนะครับพอมาเจอนี้ก็สนุกสนานครับก็ได้คณะวิทยากรที่ดี แล้วก็ได้เป็นแบบอย่างนะครับ ก็จะทำความรู้ความสามารถที่ได้ในครั้งนี้นะครับ ก็จะไปอบรม น้องๆพี่ๆที่อยู่ในที่ทำงานนะครับ เพื่อจะได้ เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในการเข้าหาพื้นที่ และก็การเข้าหาเป้าหมาย ในพื้นที่ที่เราจะต้องทำงานด้านงานด้านกิจการพลเรือนต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
หนึ่งรักชาติและศาสน์กษัตริย์สองซื่อสัตย์มีอุดมการณ์สามรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สี่ไฟหาความรู้มันศึกษาไม่เกียจไม่คร้านตั้งใจเพียรเขียนอ่านให้ดี
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
ห้ารักษาวัฒนธรรมหกศีลธรรมต้องมีในใจ เป็นผู้ให้ด้วยใจแบ่งปัน
7เรียนรู้ประชาธิปไตย8ต้องมีวินัยรวมกันต้องยึดมั่นกฎหมายบ้านเมือง
เก้าต้องมีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ10ต้องเพียงและพอในหัวใจ
11เป็นคนเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อำนาจบาดใหญ่12รักประเทศไทยรักส่วนรวม
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้ ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้ ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
ค่ะและสำหรับค่ายค่านิยม 12 ประการที่เราได้ฝึกวิทยากรกระบวนการระดับหน่วยงานในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ผ่านการฝึกอบรมมาทั้งสิ้น 3 วันเต็มๆเลยค่ะ ตลอดระยะเวลาในการฝึกอบรมนั้น ผู้เข้ารับการอบรมก็ได้รับการพัฒนาทักษะทั้งหมดประมาณ 4 เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของการกำหนดโค้ดและก็รหัสค่าย เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของระเบียบวินัยค่ะ เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับค่านิยม 12 ประการ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ได้เรียนรู้กันนั้นก็คือในเรื่องของการถอดบทเรียนค่ะ ค่ะและศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมวิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือในการฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการในครั้งนี้ เราเชื่อว่าวิทยากรกระบวนการระดับหน่วยงานที่ผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้ จะสามารถเป็นวิทยากรต้นแบบ แล้วก็เป็นเครือข่าย ที่จะสามารถนำค่านิยมหลัก 12 ประการของคนไทยนั้นนำสู่หลักการปฏิบัติให้แก่เยาวชนของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ พบกับเราได้ใหม่ในค่ายหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Are you? Leader and trainer. Are you ready? Are you ready? Capture.
ต้องทำได้ ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้